นี่แหละนี่แหละ
วันนี้ชุดให้ไงเข้าตรงธีม
มายังอ่ะ
นี่แหละ
ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่าน เป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยนชีวิตคนกำลังหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ ไม่ใช่อ่ะเพลงอะไรวะเนี่ย ขอบใจนะที่เคยมีการ วันถึงเวลายอมรับความจริงนี่มันกลางแล้วนี่หว่านี่ความปวดแล้ววันนั้นก็นี้ก็กันแรงเพียงมันเอาไว้ ใช่ไหมเพลงนี้ป่ะ
ไม่ใช่
รู้เลยอะไม่รู้เพลงเลยแต่เคยได้ยินนะแต่ไม่รู้เพลงอะไรเฉลยได้ไหม
อืม
อะไรล่ะอ่ะดูดิ
โอ้ยถูกด้วยลิตเติ้ลจอห์น
เออ รู้ มันดัง อ่ะดูดิ
ภูมิแพ้กรุงเทพ โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ เคยดูเพลงไหนเคยหาที่ตา ไอ้ที่จริงจริงให้เธอ ก็ลองเตือนเธอ ก็เตือนเธอให้เธอเอ้ยไม่ใช่เธอรักเตือนกับเพื่อนให้ภูมิแพ้ไปดิอะไรเอ้ยไม่ใช่ภูมิแพ้กรุงเทพดิ แต่เดินไปเจอเธอแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลยก็มองดูดวงแล้วมีแต่มองดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์
เย้สุดยอดมากคร
คันมีเสน่ห์ครับ
บ